โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรภูเวียงคำนคร จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนผู้แทนคณะประธานก็ได้น้อมนำไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เมื่อถึงเวลาสว่างก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีประธานนำกล่าว คือกัลยาณมิตรซันนี่ พันถาวร พร้อมกันนี้ผู้แทนนำกล่าวคำถวายและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลา กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีค่ะ จากนั้นก็ได้เดินทางไปยังสวนสาธารณะบริเวณใกล้วัด เพื่อทำการปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานร่วมกันค่ะ